โอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาพาทุกคนนะครับไปตีนะครับกิราติน่านะครับผม อี พี ที่สองนะครับผมก็จะตีทีละตัวนะครับตอนนี้รู้สึกว่าเออผมมีบัตรไม่เพียงพอสำหรับการตีเออแบบอย่างนี้นะครับผมเออแบบตีแบบเยอะๆคลิปมันก็ไม่ได้นะครับผมมันต้องเติมเอานะครับผมมาเชิญไปแล้วนะครับผมโอเควันนี้น้องผมก็จะมาเล่นด้วยคนนะครับผมเดี๋ยวผมขอเชิญคนอื่นด้วยนะครับผมถ้าเผื่อเขาได้เล่นด้วยนะครับโอเคเข้ามาแล้วหนึ่งนะครับโอเคน้องชายผมเข้าแล้วนะครับผมแต่ไม่ใช่คนนี้นะอีกคนนึงเฮ้ยเข้ามาแล้วสี่นี่ไงน้องชายผมมาแล้วเลเวลยี่สิบแปดตัวนี้ผมก็มาล่าไชนี่นะครับผม อี พี ที่สองนะครับน้องชายเชิญใครก็ได้มาเล่นหน่อยโอเคห้าคนละโอเคดีมากน้องชายโอเคห้าคนก็น่าจะพอไหวนะครับผมตัวนี้มันก็ไม่ค่อยอึดมากโอเคหกคนหกคนพอใช้โอเคดีแหละครบนะครับผมที่จริงผมเชิญมาสี่นะครับบางคนอาจจะเชิญช่วยนะครับผมเป็นการแบบเออตีง่ายลงก็ผมก็ไปเปลี่ยนท่ามาใหม่นะครับผมสำหรับเดียงก้าก็เป็นหมู่ดาวตกนะครับเกือบหมดทุกตัวหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะโอเคหมดทุกตัวเอ่อเอาธาตุมืดโอ้ยมีธาตุมืดไหมอ่ะผมผมเอาตัวพวกนี้ไปก็ได้ไม่เป็นไรนี่บังกิลาสแน่โอ้ยผมอ่ะเอาไปเลยไม่เป็นไรนะครับผมผมไม่น่าเอากีกิราติน่ามาเลยนะครับผมจัดท่าเป็นพลังโบราณคลิปนี้อาจจะลงช้าหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะก็สำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มตีบอสก็สามารถเข้าได้นะครับผมก็ทักแชทเขาได้เลยโอเคคนตีหกคนไหวอยู่แล้วครับปล่อยไปเลยหมูดาวตกว้าโอเคมันก็ตีเราไม่ค่อยเข้าเหมือนกันนะครับผมผมแนะนำให้เอาเดียงก้ามานะครับผมเดียงก้าทำไมถึงแนะนำนะครับมันก็เป็นธาตุเหล็กนะครับผมกิราติน่ามันตีเราไม่ค่อยเข้านะครับผมก็เลยแนะนำเอาให้มันมานะครับไปเลย ก็ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า คนตีมันก็หกคนนะครับผม ไม่เหมือนกับยี่สิบคนนะ เดี๋ยวยาวเลยนะครับผม เป็นไงน้องชาย น้องชายผมไม่ใช่เออท่าหมู่ดาวตกนะครับผม มันก็อาจจะตีเขาไม่ค่อยเข้าเหมือนกัน เพราะว่า โอเค พอได้ พอได้ ยาวๆนะครับผม ไปเลยครับ ยาวๆ เดียงก้าผมมีเยอะ ปล่อยไปเลย มูดาวตก ว่า โอเค แรงพอสมควร โอเค ใกล้ครึ่งหลอดแล้ว ปุ๊บ โอเค ยาวๆครับ หมดไปกี่ตัวแล้วเนี่ย กิราติน่าไปเลย ปุ๊บ โอเค ยาวๆนะครับผม มาลากไชนี่ <laughs> คนตีหกคน ต้องพยายามนิดนึง ปึ๊บ โอเค ใกล้ได้มาแล้ว เรียงค่า เอาให้มันได้ เอาให้มันได้ น่าจะได้อยู่หรอก ยาวๆนะครับ ยาวๆ นี่แหละมันต้องลงทุนขนาดนี้นะครับผม โอ้ย เลือกแดนแล้ว เราต้องได้ครับ โอ้ย โอ้โห ตายก่อนปล่อย ยังไม่หมด ยังไม่หมดแค่นี้ ยาวๆครับ ปล่อยไปเลย หมูดาวตก ว้า โอเค หลบ ผมขอหลบไว้ด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้าย ฟ้าบ โอเค อุ้ย น้องชายผมก็มาลุ้นใช้นี่เหมือนกัน โปเกมอนหมดแล้ว เข้าเลย ไปเลยกิราติน่า ช่วยอีกแลนหนึ่ง ตัวนี้มันก็จะแพ้ธาตุผีด้วยกันนะ แต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเอา กิราติน่ามาตีกับกิราติน่านะ <laughs> รู้สึกว่ามันก็ตีเขาไม่เข้า เขา เออ บอสเราก็ตีเราไม่เข้าเหมือนกันนะครับ โอเค ได้มาแล้วครับ มาครับสองเครื่องนี้ มาลุ้น shiny กันว่าน้องชายผมกับผมนะครับใครจะได้ shiny นะครับ สำหรับคนที่มาขอโปเกมอนนะครับผมก็ไม่แจกนะครับผมเพราะว่ามันก็เสีย Stardust ไปเยอะเนาะคนขอก็จะเป็นพวกเอ่อตัวในตำนานนะครับผม คือมันก็เสีย เสียดักไปตั้งแต่แบบล้านขึ้นนะครับเออ มาครับมาลุ้น shiny กัน shiny ปิดเอ้ย shiny ตอนที่จะปิดคลิปเลยมาออกหนึ่งสองสาม โอ้โหไม่ได้ shiny ครับ น้องผมก็ไม่ได้ shiny นะครับผม โอ้ย ซี พี เท่าไหร่น้องชายโอ้โห ซี พี เยอะกว่าพี่อีก ขอล็อกวงก่อนนะครับผมเดี๋ยวกลัวจับไม่ได้ ติดคำว่าสุดยอดนะครับผมตัวนี้จับง่ายมากเลยนะครับผม ว้าวอีกครั้งเดียวเอง ไม่ต้องห่วงว่าจับไม่ได้ ติดคำว่าสุดยอดเป็นไงผมเซียนแล้วไอตัวเนี้ย ผมเริ่มจับเป็นแล้วนะไอตัวเนี้ย หลุดครับ มาเลย โจมตีมา ติดคำว่าสุดยอดครับ <laughs> น้องชายผมลุ้นครับผม ได้มาแล้วครับ โอเค ได้มาแล้วอ้าว น้องผมขั้นเดียวติดเลยโอ้โห ตัวนี้ไม่ค่อยดีนะครับผมโอ้โห ขอเปลี่ยนท่าก่อนนะครับผมเป็นท่าพลังโบราณ โอเคได้มาแล้วท่าเนี้ย เย้น้องผมได้ตัวดีกว่าผมนะครับผม ไปก็ใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม เนี่ยพอดีมีบอสเกิดอยู่ข้างหน้าด้วยนะแต่ผมก็ไม่ได้ตีหรอกเพราะบัตรตีบอสระยะไกลก็หมดแล้วโอ้โหเสียดายจริงๆ เดี๋ยวเราก็ค่อยตีกับคนอื่นนะครับผมก็รอคลิปหน้าได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็ใครดูจนจบก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับยังไงก็ไปสู่พันซับไปด้วยกัน ไปสำหรับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย